ฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุด วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ฝันร้ายที่ผมบอกเลยว่าน่ากลัวสุดในชีวิตผมแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะมันสยองพอสมควร ไม่สิ โคตรสยอง ก่อนที่จะฝันเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะครับ เป็นวันที่ผมรู้สึกเหนื่อยโคตรๆนั่งทำงานทั้งวัน โดยแทบไม่ได้พักเลย พอถึงบนเตียงผมก็สลบไปเลย ผมบอกทำไม ไม่รู้เหมือนกัน ในความฝันของผมเนี่ยผมฝันว่าผมตื่นนอน ใช่ครับ ฝันว่าตื่นนอน แต่สถานที่ที่ผมตื่นนอนมาเนี่ยกลับกลายเป็นห้องเรียน feel เหมือนแอบหลับตอนอาจารย์กำลังสอนนะครับ แล้วสาเหตุที่ทำให้ผมตื่นเนี่ยก็คืออาจารย์เอาไม้หน้าสามมาฟาดใส่นิ้วชี้ผมเต็มๆทำให้นิ้วชี้ผมเนี่ยมันโค้งงอผิดรูปเลย แต่ผมก็ไม่ร้องสักแอะพอผมตื่นมาพร้อมกับนิ้วชี้ที่มันงอแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เหมือนจะโกรธผมมากๆที่ผมแอบหลับในคาบของอาจารย์ อาจารย์เลยหยิบกระบองที่มันมีหนามครับหยิบออกมาจากกระเป๋ากางเกงของอาจารย์ แล้วฟาดลงที่หัวผมเต็มแรงทำให้หัวผมเนี่ยทั้งเป็นรูทั้งยุบทั้งเลือดออก แต่ผมก็ไม่ร้องสักแอะเหมือนเดิม แต่ความเจ็บปวดเนี่ยคือมันเหมือนจริงมากๆ พออาจารย์ทุบหัวผมแล้วเนี่ยเหมือนอาจารย์ก็ยังไม่พอใจอยู่ดี นี่กูแค่นอนนะเนี่ยอาจารย์ก็เลยหยิบปืนออกมาจากลูกตา ใช่ครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดแน่นอน ซึ่งมันก็ทำให้ลูกตาของอาจารย์เนี่ยหลุดลงมาจากเบ้าตา แต่ลูกตามันไม่ได้หล่นตกไปอยู่ตรงพื้นนะครับ มันเหมือนมีสายอะไรสักอย่างที่ติดอยู่กับลูกตาลังไว้ไม่ให้ลูกตามันหล่นลงมา ซึ่งภาพที่ผมเห็นเนี่ยแม่งโคตรสยอง จนถึงตอนนี้ภาพมันยังติดตาผมอยู่เลยพออาจารย์หยิบปืนออกมาแล้วเนี่ยระหว่างที่อาจารย์กำลังลั่นไกใส่ผมนั้นจู่ๆมันก็มีไดโนเสาร์มาจากไหนก็ไม่รู้พุ่งเข้าชาร์จอาจารย์ไปเต็มๆซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้วแหละว่าไอไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่าไทรเซราทอปไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับถ้าผิดก็ขออภัย ซึ่งมันก็ทำให้ตัวของอาจารย์เนี่ยโดนเข่าของมันเสียบทะลุเลย แล้วตัวอาจารย์ก็ติดอยู่ตรงเข่าของมันทำให้ทุกคนในห้องแตกตื่นกันทันที และด้วยสัญชาตญาณของผมณตอนนั้น ผมเลยรีบวิ่งไปหาผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็จูงมือพากันวิ่งหนีออกมาจากห้องนั้นทันที ซึ่งก็เป็นคนที่ผมแอบชอบอยู่ณตอนนั้น ผมขอใช้นามสมมุติของผู้หญิงคนนั้นว่า เอ แล้วกันนะครับพอผมกับ เอ วิ่งออกมาจากห้องนั้นแล้วเนี่ยนอกห้องเรียนนั้นรายล้อมไปด้วยไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์กำลังไล่เขมือบคนในโรงเรียนทีละคนทีละคนทำให้ทางที่ระหว่างผมวิ่งเนี่ยมีทั้งเลือดทั้งศพทั้งเครื่องในต่างๆ และมันก็ส่งผลให้พื้นเนี่ยมันลื่นมากๆ แต่ไม่ใช่ผมนะครับที่เป็นคนลื่น แต่คนที่ลื่นล้มเนี่ยคือ เอ แล้วมันก็มีไดโนเสาร์ที่วิ่งตามหลังผมอยู่พอดีทำให้ เอ เนี่ยโดนไดโนเสาร์เหยียบต่อหน้าต่อตาผมเลยทำให้ผมเกิดความแค้นกับไอไดโนเสาร์ตัวนั้นมากๆ ผมเลยรีบวิ่งไปหาอาวุธที่อยู่แถวๆนั้น และสิ่งที่ผมหามาได้เนี่ยก็คือไม้กวาด อยากใหญ่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในฝันเนี่ยผมคิดอะไรอยู่ ผมถึงหยิบไม้กวาดมาสู้กับไดโนเสาร์ แต่ด้วยความแค้นบวกกับความกล้าของผมณตอนนั้น ผมเลยรีบวิ่งเข้าไปหาไอไดโนเสาร์ตัวนั้นทันที และก็ตามคาดครับ ผมโดนไอไดโนเสาร์ตัวนั้นโหม่งใส่ตัวปลิวติดกำแพงเลย มันคงสู้ได้แหละมั้งไม้กวาดกับไดโนเสาร์เนี่ยทำให้ตอนนั้นเนี่ยผมจุกบริเวณท้องมากๆ แล้วเลือดก็ไหลเต็มตัวผมเลย ไม่ใช่เพราะแผลจากไดโนเสาร์นะครับ แต่เป็นเพราะแผลที่ครูเอากระบองมาเจาะหัวผมนี่แหละครับ ตอนนั้นเนี่ยผมจนมุมมากๆ เพราะตัวผมก็ติดอยู่ตรงกำแพง ไอไดโนเสาร์ตัวนั้นมันก็เหมือนจะวิ่งเข้ามาผมเพื่อจะซ้ำผมให้ตาย ผมเลยหยิบบางสิ่งออกมาจากกระเป๋ากางเกงเพื่อสู้กับไดโนเสาร์ ปากกา ผมพยายามใช้แรงเฮือกสุดท้ายในการลุกขึ้นยืน แล้วถือปากกาชูออกไปด้านหน้าของผม พอไอไดโนเสาร์มันวิ่งเข้ามาใกล้ตัวผมแล้วเนี่ย ปากกาผมมันก็ไปทิ่มโดนลูกตาของไดโนเสาร์พอดี การต่อสู้ในครั้งนี้ต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การฝันของผม ว่าผมสามารถใช้ปากกาสู้กับไดโนเสาร์จนชนะได้ ผมรู้สึกโคตรดีใจบวกกับโคตรสะใจที่ได้ฆ่าไอไดโนเสาร์ที่มันฆ่าคนที่ผมรักลงได้ แต่ผมก็ดีใจได้ไม่นาน อาจารย์ที่โดนไอไดโนเสาร์ทิ่มตอนต้นเรื่องเนี่ยอยู่ๆก็วาร์ปมาอยู่ด้านหน้าผม ด้วยสภาพร่างกายที่โคตรเละพร้อมกับถือมีดมาแทงท้องผมเต็มๆพอผมล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เดินมากระซิบข้างหูผมว่าอย่าแอบหลับคาบกูอีกนะ และผมก็ตื่นเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรแอบหลับในห้องเรียน ไม่งั้นไดโนเสาร์จะบุก ฝันร้ายครั้งนี้เนี่ยเป็นฝันร้ายที่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจริงมากๆ ทั้งความรู้สึกเจ็บปวดต่างๆ หรือแม้กระทั่งนิสัยของอาจารย์คนนั้น แต่พอผมตื่นนอนมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกเจ็บทุกส่วนเหมือนในฝันเป๊ะเลยนะครับ บอกเลยว่าสมจริงสุดๆ แล้วก็หวังว่าผมจะไม่ฝันอะไรแบบนี้อีกนะครับ เพราะว่าแม่งน่ากลัวเกิน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับคุณผู้ชม เจอกัน